สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก วันนี้นะครับก็จะมีอารมณ์ทำสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับการทำคลิป เพราะว่าได้ยินข่าวร้ายที่โอ้ต่างๆ มากมายเลยหลายๆพื้นที่ แต่พื้นที่ที่หนักที่สุดนี่ก็คือนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูท่านผู้ชม และก็เป็นการกราดยิงนะครับ คนที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็มีการฟันการแทงสารพัดเลยท่านผู้ชม โจก็ต้องนะครับ ก็คือว่าขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องนะครับ ที่อยู่ทางจังหวัดหนองบัวลำพูทางอุดรนั่นแหละท่านผู้ชม และก็เป็นอะไรที่เป็นเกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสังคมการใช้ชีวิตในสังคม และก็เราต้องมาเจอแบบนี้นะครับ โดยที่อย่างเช่นจ่าข้างที่จังหวัดนครราชสีมา ยันไปถึงอดีตตำรวจนะครับ อดีตตำรวจนะ ถึงหนองบัวลำพูเลยจากโคราชถึงหนองบัวลำพู ต่อไปนี้ไม่รู้ว่าประเทศเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีก แต่ก็ขอภาวนานะครับ ไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะท่านผู้ชม แล้วเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากๆหดหู่ แล้วก็ท้อแท้นะครับ แล้วก็เสียใจแล้วก็ผิดหวัง หลายๆอย่างละคนกันนะครับ อันนี้พูดออกจากใจเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ก็เนาะคนเราไม่ถูกกับตัวเองจะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง และอีกอย่างมันเป็นปัญหาสังคมที่เป็นปัญหาโลกแตกเลยว่า เรื่องของยาเสพติดเนี่ย ผู้จัดการบ้านเมืองเนี่ย ไม่เอาจริงเอาจังนะครับ อันนั้นเราก็ไม่พูดกันละนะครับ เรื่องนี้หลายๆ คนคงเข้าใจแล้วก็ถึงความรู้สึกนะครับ กับผู้สูญเสียมากมาย แต่วันนี้โจก็จะมีอาการของแฟนคลับ เช่นกันท่านผู้ชม ในการที่เขาฉีดเข็ม1เข็ม2เข็ม3ไปแล้ว เข็มแรกคือชิโน เข็ม2คือแอด เข็ม3คือไฟท่านผู้ชม อันนี้คือพอฉีดเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น8เดือนเป็นต้นมาแล้วเนี่ย พอ8เดือนท่านผู้ชมมันเริ่มมีอาการแล้วนะครับ วันนี้เป็นการอัปเดตอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้สมุนไพรของโจเนี่ยมันกระทุ้งออกมาเยอะมากมายนะครับ แต่ส่วนแขนและก็ส่วนขาเขาก็เริ่มที่จะแห้งน้ำเหลืองไหลเลยท่านผู้ชม เราก็จะไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือจริงๆแล้วหลายๆคนมันโดนกระทบคนละหลายแบบอะแต่แบบเนี้ยมันก็หนักไปอีกแบบเหมือนเช่นกันนะครับ คือน้ำเหลืองไหลเนี่ยคนดีๆน้ำเหลืองไหลเนี่ยเป็นอย่างไร ติดตามไปชมเลยครับ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของแฟนคลับ ที่อยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานีท่านผู้ชม ก็เยื้องๆกับหนองบัวลำพูเนาะที่เกิดเหตุเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่หดหู่แล้วก็สลดใจจริงๆ แต่ในเรื่องของแฟนคลับท่านนี้ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับระบบของน้ำเหลืองโดนทำลายไปด้วยการฉีด 3 เข็มท่านผู้ชม 2 เข็มเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเข็มแรกก็ชิโน เข็มที่2แอส เข็มที่3ไฟ อันนั้นก็คือนะครับ เรามาดูกันเลย แต่ว่าเรื่องของแฟนคลับที่เป็นภรรยาเขาเนี่ย เขาฉีดแค่2เข็ม เข็มแรกชิโน เข็มที่2แอสท่านผู้ชม จริงๆแล้วผิวในร่างกายเนี่ยเริ่มดีทุกอย่างแล้ว ก็คือโจทำสำเร็จแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมุนไพรในการที่จะมาบำบัด เกี่ยวกับระบบน้ำเหลือง ซึ่งนะครับฉีดวัคนี่แหละ ฉีดคุณวัคเข้าไปหลายๆคนฉีดกันนั่นแหละนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าหัวเลี้ยวหัวต่อท่านผู้ชม เพราะว่า บางคนก็เริ่มจะผุดขึ้นเป็นตอขึ้นมากมายนะครับ โทรศัพท์มาหลายคนจริงๆนะครับ โทรศัพท์มามากมายจริงๆท่านผู้ชม เพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวเขาลูกชายเขานะครับกำลังเรียนหนังสืออยู่แม้แต่ตัวของท่านเองที่ฉีดคุณวักนี่เข้าไปนะครับ1เข็ม2เข็ม3เข็มเข้าไปนะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละ หลายๆอย่าง มันมากนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือเป็นการอัปเดตเมื่อวันก่อน คือช่วงนี้เป็นช่วงที่กระทุ้งออกมาที่แบบน้ำเหลืองไหลเลย นะครับ แล้วก็เป็นเม็ดตุ่มๆขึ้นมาเต็มบนใบหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็บางจุดก็เริ่มแห้ง บางจุดก็ขึ้นมาใหม่ท่านผู้ชม เราจะใช้สมุนไพรที่ในสูตรพิเศษ สำหรับท่านนี้เลยโดยเฉพาะนะครับสำหรับในการฉีดมาเนี่ยพอ8 เดือนปุ๊บมันเริ่มผุดออกมาเลยนะครับ เข็มแรกเข็ม2เป็นยังไงมันก็จะไปตามระบบของเขานะครับ คือจากเม็ดเล็กๆ เดี๋ยวนี้เข็มที่3เนี่ยท่านผู้ชม ไฟเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นเม็ดที่ใหญ่ๆมากมายนะครับ ขึ้นเต็มใบหน้าใบตาโจก็จะเลื่อนภาพไปเรื่อยๆท่านผู้ชม นะเราดูไปเรื่อยๆ ทีนี้เป็นการศึกษาไปในตัวด้วย และดูคู่กันไปด้วยท่านผู้ชมว่าถ้าหลายๆคนทั่วโลกเลยแม้แต่ประเทศไทย ถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำอย่างไร อันนี้ก็คือเหมือนตายทั้งเป็นท่านผู้ชม ไม่ใช่เชื้อเป็นเชื้อตายนะ ตายทั้งเป็นนะครับ อันนี้ตายทั้งเป็นเลย แต่ที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยที่ อยู่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยเขาเรียกว่าตายเลยนะอันนั้นเขาเรียกว่าหดหู่หัวใจสลายอ่ะ ไม่ถูกลูกถูกหลานใครเนี่ยไม่ทราบหรอกว่าความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงนะครับโจต้องขอแสดงความเสียใจมาในณที่นี้ด้วยแต่เรื่องของแฟนคลับท่านนี้ตายทั้งเป็นท่านผู้ชม ตายทั้งเป็นเลยนะ ก็คือมันเป็นอะไรที่ทรมานมากแต่ก็คือดีอย่างคือมันไม่มีปวดแสบปวดร้อนคือมันอยากผุดขึ้นมาเลยกระทุ้งออกมาเลยพอกินสมุนไพรยิ่งกระทุ้งออกมาเยอะท่านผู้ชมนี่แหละนะครับเราก็ได้มาพูดให้ท่านผู้ชมรับฟังว่าแต่ละภาพละภาพของเขาเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นหน้าอกไม่ว่าจะเป็นหัวไหล่ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังไม่ว่าจะเป็นคอเป็นหน้านะครับ แล้วก็แขนขาเป็นหมดเลยนะครับสะโพกเป็นหมดท่านผู้ชมแต่ทวารทั้ง5นี้ยังไม่เป็นแค่นั้นเองนะครับกระโปกกระดอนี้ยังไม่เป็น รูทวารก็ยังไม่เป็นรูปากยังไม่เป็นรูจมูกไม่เป็นนี่ไม่เป็นแต่หูอะไรเป็นนะครับ เป็นไปหมดเลยเนี่ยใบหูหน้าตาตรงทรงผมเนี่ยเป็นหมดเลยเป็นตุ่มแบบ คือมันตุ่มน้ำใสอะตุ่มน้ำพองมันทะลุออกมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าตายทั้งเป็น เอาละนะครับ และนะครับไม่ถูกใครไม่รู้นะ อย่าลืมนะว่าคุณฉีด2เข็ม3เข็มไปแล้วนะครับหรือ4เข็ม5เข็มไปแล้วคุณคิดว่าคุณจะรอดเหรอ คุณดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ท้าดูคลิปนี้ไว้เลยเป็นคลิปที่ตายทั้งเป็นจริงๆนะครับขอบอกเลยว่าวันนี้นะครับเราก็เป็นการอัปเดตเรื่องของแฟนคลับท่านนี้แต่เรื่องของแฟนคลับผู้หญิงเนี่ยที่เป็นภรรยาเขาเนี่ยผมจะเอาไว้ตอนเย็นท่านผู้ชมอันนี้ก็คือฉีดชิโน และก็แอส2เข็มนั้นอาการดีทุกอย่างแล้วนะครับใบหน้าใบตานี่ผมไม่โชว์นะเพราะว่าเขาไม่อนุญาต แต่ว่าแขนขาเนี่ยเขาอนุญาตนะครับก็คืออันนั้นเรื่องของผู้หญิงแต่เรื่องของน้าผู้ชายเนี่ยเขาบริจาคเลยนะครับโจต้องกราบขอนะครับ ขออภัยนะครับแล้วก็กราบ คำว่าขอบคุณมาในณที่นี้ด้วยการบริจาคภาพมานะครับภาพแต่ละภาพเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่นะครับคติเตือนใจสอนให้เรารู้ว่าน้ำเหลืองไหลออกมาเนี่ยตายทั้งเป็น ไม่เหมือนอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะท่านผู้ชมอันนั้นเขาเรียกว่าตายแล้วตายเลยนะครับอันนั้นดูแล้วมันหดหู่มันสลดใจนะครับบอกไม่ถูก ไม่ถูกใครไม่รู้ เอาละนะครับเรื่องของแฟนคลับท่านนี้เป็นโรคตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสระบบน้ำเหลืองถูกทำลาย ตายทั้งเป็น โจก็จะมีการพัฒนาในการใช้สมุนไพรเนี่ยนะครับหลายๆตัวท่านผู้ชมเกี่ยวกับระบบของน้ำเหลือง จะแก้ที่น้ำเหลืองนะครับแก้ที่เลือดแก้ที่น้ำเหลืองของเราว่า ถ้าเราขาดเลือดขาดน้ำเหลืองเนี่ยทุกคนก็ต้องตายก็แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น มีวิธีแก้อาการตายทั้งเป็นเนี่ยก็คือน้ำเหลืองไหลเนี่ยนะครับด้วยการฉีดวัคเนี่ยเข้าไปนะครับเราก็จะมองได้เห็นภาพเลยว่า มันทรมานจริงๆไม่ว่าจะเป็นการหลับการนอนการกินแม้แต่การออกไปข้างนอกหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ๊ยเป็นเอดส์หรือเปล่าเนี่ยประมาณนั้นอย่างที่โจพูดเมื่อคลิปเมื่อวันก่อนท่านผู้ชม นี่แหละนะครับอันนี้วันนี้ก็เป็นการอัปเดตภาพนะว่าเป็นการตื่นตาตื่นใจในการ ใช้ภาพมาประกอบด้วยนะครับขอขอบคุณภาพนี้แบบสุดๆอย่างแบบ ซึ้งใจนะครับเพราะว่า คือไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่ได้ผล บอกก็บอกว่า แค่ยาแก้อักเสบยาแก้ทาแก้แพ้แค่นั้นเอง แต่ในการบำบัดจริงๆนะท่านผู้ชมเราต้องมองไปที่เลือดกับน้ำเหลืองเราต้องปรับมันให้ได้ นะครับถ้าแก้ระบบที่น้ำเหลือง แก้ระบบที่เลือดทุกอย่างก็จะดีท่านผู้ชมเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเลือดมาจากน้ำ 91% เพราะฉะนั้น เราเกิดจากน้ำพ่อน้ำแม่เนี่ยเราก็ต้องเอาน้ำซึ่งมาปรุงเป็นยานะครับ ทานน้ำทานชาเข้าไป ก็จะทำให้น้ำเหลืองของเราเนี่ยนะครับสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายในการขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยมันจะกระทุ้งออกมาแบบออกมาเต็มใบหน้าเลยท่านผู้ชมดูภาพเลยนะ คือโจจะให้ดูภาพไปเรื่อยๆไม่ต้องอธิบายมากมายนะครับก็จะพูดอย่างนี้แหละ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับและก็คลิปนี้หลายๆคนถ้าดูแล้วนะครับช่วยกันแชร์ไปเยอะๆท่านผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับบริษัทยาก็รวยไปคนที่นำเข้ามาขายก็รวยไปแต่คนที่ตายทั้งเป็นก็คือประชาชนนี่แหละนะครับตาดำๆนี่แหละ ไม่ได้เกี่ยวกับว่า จังหวัดไหนแห่งหนตำบลไหนนะ อันนี้พูดออกจากใจนะครับ มันมาจริงๆ คือมันพิษมันมาเลยอ่ะคือมันคนตายทั้งเป็นกับตายไปเลยเนี่ย มันก็คนละอย่างกันแต่ตายทั้งเป็นเนี่ย มันยังมีความรู้สึกไงนะครับคนที่ตายไปแล้วเนี่ย นะครับเขาไม่รู้สึกอะไรแล้วแต่คนที่ตายทั้งเป็นอย่างในภาพเนี้ยนะครับมันบ่งบอกถึงว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีหลายๆคนเข้ามาโทรศัพท์มาหาโจเนี่ยวันละ 30-40 สายนะ ตั้งแต่โจลงคลิปตรงนี้ไปเขาบอกว่าลูกเขาลูกสาวเขาลูกชายเขาแม้แต่ตัวเขาเอง เริ่มมีปัญหาของระบบน้ำเหลืองโดนทำลายไปแล้วตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใสเนี่ยท่านผู้ชมเป็นตุ่มเป็นเม็ดขึ้นมาเหมือนเอดเลยอะแล้วท่านยัง เดินออกไปสู่สังคมเนี่ย สายตาเราเจอสายตาแปลกๆนะ อย่างนี้แหละ เอาละนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายท่านผู้ชมก็แค่มาอัปเดตเรื่องของภาพแต่ละภาพของแฟนคลับ มาให้ท่านได้ชมกันเป็นการอัปเดตแต่ก่อนนี้ เดือนหนึ่งก็อยากจะครั้งหรือสองครั้งแต่เดี๋ยวนี้ได้ภาพมาเมื่อไหร่เราก็ทำกันเมื่อนั้นท่านผู้ชมก็คือเราจะดูความเปลี่ยนแปลงไปแทบทุกๆวันเลยนะครับเพราะว่าคนไข้เขาจะถ่ายภาพไว้ตลอดเลยนะครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องลุงโจสมุนไพรช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่กับ นะครับจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย เด็กโดนฆ่านะครับผู้ใหญ่ก็โดนฆ่าด้วย นะครับ เหตุผลต่างๆมากมายท่านผู้ชมไม่ว่าจะโดนไล่ออกจากงาน ไม่ว่าจะต้องไปขึ้นศาลนะครับพวกนี้เขาจะมอง โลกแคบครับเห็นอะไรก็อยากฆ่าตายให้หมด ลองเราเดินเข้าไปใกล้ๆสิ พูดพวกนี้จะพูดไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของยาเสพติดก็อีกแขนงหนึ่งท่านผู้ชม อันนั้นอีกแขนงหนึ่งแต่เรื่องนี้เหมือนไตร่ตรองไว้แล้วว่า เราจะต้องทำยังไงเขาจะต้องทำยังไงก็คือ ทำให้มันดังกว่าไอ้จ่าโหดอะ ที่อยู่โคราชอะ คือมันไม่น่าทำอะอย่างนั้นนะครับ คือฆ่าผิดคน โอเคนะครับแล้วก็ ทางนี้ทางนั้นนะครับเราก็บอกกันเลยว่าเรื่องของผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็ ผู้หญิงเนี่ยผมก็จะลงคลิปตอนเย็นสำหรับตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำใส ระบบน้ำเหลืองโดนทำลายด้วยการฉีดคุณวัก เข็ม1ชิโนเข็ม2แอส เข็ม3ไฟ เข็ม3เนี่ยกำลังเริ่มกระทุ้งออกมาท่านผู้ชม2เข็มกับภรรยาเขาเนี่ยผมทำสำเร็จแล้วในการใช้สมุนไพรบำบัด อยู่ในสูตรพิเศษของ ชาหินฟ้าแลบนะครับของแท้ต้องโจฮักนะสารคามโทรคุยกับโจเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบ และก็ฟื้นฟูไตและก็ในการบำรุงไตเป็นสมุนไพรในการบำบัดให้หายขาดนะท่านผู้ชมไม่ใช่บรรเทานะครับ สวัสดีครับผมเชียงงัดนักแลครับ สิบอกให้ของแท้ต้องโจฮักนะสารคามคุยกับโจเท่านั้น สิบอกให้